อีก1วันเตรียมรับเงิน 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกพรรคพลังประชารัฐในฐานะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ว่าการคัดกรองผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆโดยจะดูคุณสมบัติจากสิ่งที่ประชาชนผู้ขอรับสิทธิ์กรอกข้อมูลเข้ามาเป็นหลักเช่นกลุ่มคนขับรถแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์จะดูจากข้อมูลใบขับขี่สาธารณะที่จะต้องกรอกในระบบ นายธนกรกล่าวต่อว่าซึ่งระบบ AI จะตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นกับกรมขนส่งทางบกว่าเป็นความจริงหรือไม่ถ้าอาชีพอิสระก็จะดูช่องทางที่ประกอบอาชีพว่าขายของที่ไหนตลาดอะไรได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างส่วนกลุ่มที่ไม่เข้าเงื่อนไขตามมาตรการก็คือนักเรียนนักศึกษาแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 แต่ภาครัฐมีมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนายธนกรกล่าวอีกว่าส่วนเกษตรกรภาครัฐกำลังจะมีมาตรการช่วยเหลือเฉพาะนอกจากนี้ยังมีบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบบ้างแต่ยังพอทำงานหรือประกอบอาชีพได้เช่นคนขายของออนไลน์โปรแกรมเมอร์คนงานก่อสร้างซึ่งกลุ่มนี้เป็นผู้ที่ยังมีความยืดหยุ่นในการทำงานสามารถประกอบอาชีพต่อไปได้ก็จะทยอยออกมาตรการช่วยเหลือตามลำดับต่อไป นายธนกรกล่าวว่าข้อมูลล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์รวม 24 กว่าล้านคนมีผู้ขอยกเลิกเกือบ 300,000 คนโดยระบบจะเริ่มแจ้งผลทั้งผู้ผ่านและไม่ผ่านการคัดเลือกในวันที่ 8 เมษายนนี้ทาง SMS หรืออีเมลโดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกก็จะเริ่มได้รับเงินช่วยเหลือในวันเดียวกันก็คือวันที่ 8 เมษายนนี้การจ่ายเงินจะทยอยจ่ายตามลำดับผลการคัดกรองไม่มีการกำหนดโควต้าว่าจะจ่ายวันละกี่คนโฆษกพรรคพลังประชารัฐกล่าวด้วยว่า รวมถึงไม่ใช่การจ่ายทั้งล็อตของเดือนเมษายนเพราะการลงทะเบียนยังไม่สิ้นสุดการตรวจสอบคัดกรองแต่ละคนก็ใช้เวลาไม่เท่ากันถ้าผ่านก็จะรีบจ่ายเงินให้ทันทีทั้งนี้อยากฝากเตือนผู้สนใจลงทะเบียนว่าขณะนี้มีผู้หลอกลวงขอข้อมูลผู้ลงทะเบียนผ่านไลน์ขอยืนยันว่ามาตรการนี้ไม่มีการขอข้อมูลหรือสอบถามผู้ลงทะเบียนเพิ่มเติมผ่านทางไลน์เพราะการพิจารณาข้อมูลต่างๆจะดูจากสิ่งที่ท่านกรอกไว้ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนอยู่แล้วอยากให้ประชาชนทุกคนมั่นใจว่าท่านจะได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างเต็มที่ สถานการณ์ปัจจุบันอาจจะไม่เป็นปกติทำให้ท่านต้องปรับตัวบ้าง แต่เราจะทำงานต่างๆอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาที่หลากหลายให้กับพวกท่านทุกกลุ่มให้ดีที่สุด นายธนกรกล่าวนะคะ